你要有自信，相信自己能做到。我支持你。你要有自信。你（你）要（要）必须（要）有（有）有（有）自信（你要有自信）。你（你）要（要）有（有）自信（你要有自信）相信自己能做到。你（你）要（要）有（有）自信（自信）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 。你（你）要 เหน่ง做到相信เชื่อตัวเองเหนงสามารถ做าทำได้相信自己能做到เชื่อว่าตนเองสามารถทำได้我支持你我支持你我ฉัน支持สนับสนุนประคับประคองหนีคุณหรือเธอ我支持你 ให้ความหมายว่าฉันสนับสนุนคุณฉันเป็นกำลังใจให้คุณนี你要有自信，相信自己能做到，我支持你。